ไปดูในเรื่องราวของความเดือดร้อนของตัวแทนบริษัทผู้ประกอบการรถแท็กซี่ แล้วก็ผู้ที่ขับขี่รถแท็กซี่ที่ได้รับอนุญาตกันบ้างนะคะ ที่มีการเข้าไปรับผู้โดยสารในท่าอากาศยานหาดใหญ่ก็มีการเดินทางไปยื่นหนังสือที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดสงขลากันด้วยค่ะ
ค่ะ
โดยวันนี้นะคะที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดสงขลาค่ะ นายกิตธเนศ บุญชัยเตโชพัฒน์กรรมการผู้จัดการบริษัทพลังแท็กซี่มิเตอร์สงขลาจำกัด พร้อมด้วยตัวแทนผู้ขับรถแท็กซี่ราว ยี่สิบ คนค่ะ ได้รับอนุญาตให้เข้าบริการผู้โดยสารที่ท่าอากาศยานนานาชาติหาดใหญ่อย่างถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ก็ได้เข้าไปยื่นหนังสือให้กับนายรุ่งโรจน์และสุข ผู้อำนวยการศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดสงขลา เรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งแก้ไขปัญหากลุ่มผู้มีอิทธิพลรถแท็กซี่ป้ายดำผิดกฎหมายค่ะที่เข้าไปแย่งผู้โดยสารภายในท่าอากาศยานนานาชาติหาดใหญ่ แล้วก็ใช้อิทธิพลข่มขู่ ซึ่งเป็นปัญหาเรื้อรังมานานค่ะ แล้วก็เพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆนะคะ ส่งผลกระทบกับกลุ่มผู้ที่ให้บริการรถแท็กซี่ที่ได้รับอนุญาตถูกต้อง รวมถึงภาพลักษณ์ของท่าอากาศยานนานาชาติหาดใหญ่ด้วย แล้วก็สวัสดิภาพของผู้โดยสารด้วยค่ะ โดยนายธเนศเนี่ยกล่าวว่าปัจจุบันนี้ค่ะ บริษัทพลังแท็กซี่มิเตอร์สงขลาจำกัด เป็นผู้ที่ได้รับอนุญาตให้ได้สิทธิ์ประกอบกิจการแท็กซี่มิเตอร์ ในการให้บริการผู้โดยสารภายในท่าอากาศยานนานาชาติหาดใหญ่ แต่ปัจจุบันมีกลุ่มบุคคลที่นำรถแท็กซี่ป้ายดำผิดกฎหมาย เข้ามาเรียกรับผู้โดยสารภายในท่าอากาศยานเป็นจำนวนมากค่ะ แล้วก็ทุกวันด้วยนะคะ โดยจะไปยืนดักรอรับผู้โดยสารทั้งภายในแล้วก็ภายนอกประตูทางออกค่ะ โดยมีการข่มขู่ผู้ขับรถแท็กซี่ที่ได้รับอนุญาตด้วย ว่าตรงนี้เนี่ยเป็นเขตของตนห้ามเข้าไปยุ่งเกี่ยวนะคะ ส่งผลกระทบให้กลุ่มผู้ที่ขับรถแท็กซี่ที่ได้รับอนุญาตเนี่ยนะคะ เขาเดือดร้อนค่ะ แล้วก็สร้างความสับสนให้กับผู้โดยสาร ที่สำคัญเลยก็คือเกิดปัญหาแท็กซี่ป้ายดำทิ้งผู้โดยสารระหว่างทางมาแล้วด้วยนะคะ
ค่ะ
โดยนายกิตธเนศก็กล่าวอีกว่าปัญหารถแท็กซี่ป้ายดำเรื้อรังมานานแล้วค่ะ หากปล่อยไว้เนี่ยอาจจะบานปลายก็ได้ เช่นอาจจะทำให้เกิดการกระทบกระทั่งกันระหว่างแท็กซี่ป้ายดำกับแท็กซี่ที่ถูกต้องที่ไปเรียกรับผู้โดยสารมาจากจุดเดียวกันเนี่ยนะคะ รวมไปถึงในเรื่องของสวัสดิภาพของผู้โดยสารที่อาจจะเกิดปัญหาต่างๆตามมาก็ได้ ที่สำคัญค่ะขณะนี้เนี่ยแท็กซี่ป้ายดำที่เหลืออยู่ที่ท่าอากาศยานนานาชาติหาดใหญ่เท่านั้น ที่อื่นนี่เขาเคลียร์กันไปหมดแล้วนะคะ
ค่ะ
จึงเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งเข้ามาแก้ไขปัญหาให้เร็วที่สุดค่ะ เพื่อรักษาภาพลักษณ์ที่ดีของท่าอากาศยานนานาชาติหาดใหญ่ แล้วก็เพราะว่าเป็นด่านแรกนะคะที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติด้วยค่ะ ทางด้านผู้อำนวยการศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดสงขลาก็เปิดเผยว่าทางศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดสงขลาจะรีบประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องภายในหนึ่งสัปดาห์ค่ะ ทั้งท่าอากาศยานหาดใหญ่ทั้งสำนักงานขนส่งจังหวัดสงขลา มณฑลทหารบกที่ สี่สิบสอง ตำรวจภูธรจังหวัดสงขลา แล้วก็ฝ่ายปกครองอำเภอหาดใหญ่ด้วย มาประชุมร่วมกันเพื่อจะแก้ไขปัญหาในเรื่องนี้ให้เร็วที่สุดค่ะ